สวัสดีครับทุกคนอ๋อชอนกับเพื่อนเราเก่ากันแล้วทุกคนวันนี้ครับมาเล่นน้ำมาเด้อครับเดี๋ยวผมใช้กล้องกันน้ำนะครับไม่พื้อ ผมใช้เองนะครับไม่พื้อโอเคนะครับ ผมมาโดดน้ำครับตอนนี้นะครับโดดน้ำบนนี้ไง ทุกคนโอเคใครพร้อมแล้วบ้าน โอเคเอาเลยซ่า
อืม
โอเค
ชอบชอบเดินไปมี
แล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อน โอเคทุกคนเอาหลานไม่ไปเล่นหรือว่า ว่าหลานรู้ไหม บอกทุกคนหน่อย
นู่น นู่น
รู้
มันเล่นมันตั้งแต่นู้นเราไปเล่นทีอ่ะ
อ๋อคือใช้ครับทุกคนผมไม่ได้เล่นดีอัน ทุกคน
อู้ยจน
เอ้ยก็ก็ก็ด่ามันรู้ว่าญาติหลุดได้ไหมฮะ
ไม่เอาแหละ
อันนี้ผีนั้นเรื่องก่อนเลย
ไม่เอาแต่มันจะได้ได้ดิ
โอเคนั้นนะ อากาศดีมากครับบ้านผม กดเลยอ่ะ
จับมือมา
โอเคจับมือจับมือลอยคอครับ ไป
ไงอะไอ้ ไอ้
เอ้ยครับทุกคน
ไอ้อัน
ก็ลืมก็ โอเคนะครับไปคลิปไปกันเลย หมดแล้ว
ที่ไปคิดไปทำได้
โอ้คลิปไปกันเนี่ย คลิปไปกันมาดิ
อ๋อไปคิด ไปคิดไปไปเรียนรัดว่าก่อนนะ
ร้อยทุกคนเออนี่
คิดไปรัดด้วยก่อนนะ
แต่แต่ตอนนี้มันก็ลึกนะครับตอนนี้ลึกการตอนเทสเอ้ยตอนเอินตอนตอนตอนเออนะครับไม่ลึกเท่าไหร่ตอนนี้ลึกที่สุดนะครับตอนนี้ลึก ลึกที่สุดเลยในอ่านผม เดินมาดิ
เธอไปน้ำช่วยงานให้ เนี่ยเราจะไปดูสาเหตุที่มันไก่กะที่มันเป็นน้ำเป็นแม็ดเลยทั่วน้ำนั่นนะ นี่นี่ไงสาเหตุที่มันเป็นทั่วน้ำ มันว่าวุ้นวุ้นวุ้นนี่อยู่ ปัดน้ำ
นี่กระโดดมาแล้ว
เอ้ยก็ได้นั่นดิ ไม่จะขายว่า
อ้าว โอเคครับอุปกรณ์สิครับทุกคนอรุณอันนี้มันปิดไปอะ อุปกรณ์ไม่ไปกันน้ำมันช่างช่างพอแน่นอนนะครับไอ้พอไม่รู้แน่นอนกินไหม เออว่าเขาไม่ได้ ตัดใจไปเลยนะทุกคนตัดใจ โอ้จะดำน้ำ โอเคผมอันวันนี้ก่อน ผมอันวันนี้ก่อนนะครับผมไปเหี่ยวก่อนนะครับ โอ้ก่อนก่อนดินน้ำ
ที่ไหน
ดูดูด้านหนึ่งปลาปลาเนี่ยน้ำมันปลาปลานู่น ปลานี่ลูก
พี่จะทีมเดียวนะแหละ
โอเคนะครับเออผมโดนตามพี่ค้านะครับตัวนี้ตาเดียวครับผมโดนตัวนู้นครับไม่หลุดเท้าเลยตัวนู้นไม่มันไม่หลุดเท้าเลยครับอันนี้บ้านทะเลแล้วครับว่ามันจะหลุดแขนไหมหนูเร็ว